ครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่ชอบรักการปลูกพืชผักทุกๆท่านวันนี้ก็ วันศุกร์ที่สองตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามวันนี้ก็ พามาชมสวนผักข้างบ้านตามเคยนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ ฝนหยุดตกไปแล้ว ที่ผมอยู่ก็อำเภอโพธิ์ช้างจังหวัดพิจิตรนะครับฝนไม่ตกแล้ว ที่ไหนเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเนาะ นี้ก็มา พาชม สวนผักตามเช่นเคยมะเขือเทศเริ่มแดงละ ข้างในนู้น แล้วก็ แตงกวาเริ่ม ติดหลายลูกแล้วนะเนี่ย ไม่ได้ตัดใบออกนะครับเนี่ย เนี่ยลูกประมาณนี้ครับกำลังกรอบอร่อย เก็บแตงกวาไปจ้ำน้ำพริก ครับเราปลูกแบบอินทรีย์นะครับเนี่ยมันจะ มีแมลงวันทองตัวน้อยๆสังเกตนะครับมันจะมาเจาะขนาด สองสามวันเองนะครับเนี่ย ขนาด แตงอ่อนๆแบบนี้ยังเจาะเลย นี่หนึ่งลูก นี่ หมดยังหมดยัง ก็ประมาณนี้ครับเนี่ย <coughs> ไม่ค่อยดกสักเท่าไหร่ ที่แรกนึกว่ามันจะไม่ติดซะแล้วนะครับเนี่ย เหลืออีกหนึ่งผล แล้วก็รอลุ้นต่อไปอีกใบยังเขียว น่าจะออกได้อีกประมาณสัก รุ่นสองรุ่นเนาะ ก็รอลุ้นไป แตงกวาปลูกเองปลอดสารพิษ กินสักลูกก่อน ขออนุญาตกิน มันจะกรอบไหมเนาะเนี่ย ไม่น่าจะมี อะไรเราเช็ดแล้ว อืมกรอบ ปลอดภัยไร้สารพิษ อันนี้ถั่ว ถั่วยาว ถ้าเราปลูกแบบนี้มันจะค่อนข้างที่จะมีเพลี้ยนะก็ต้อง ตัดใบออกให้มันโล่งๆนะครับเนี่ยกำลังติดดอก ดอกสีม่วงๆ เช้านี้ก็ แดดแรงเหมือนเช่นเคยเนาะ อาทิตย์แจ่มมาก ก็หมดฝนแล้วน่าจะเข้าช่วงสู่ฤดูหนาวก็ ถ้าปีนี้หนาวก็พืชผักก็จะน่าเจริญเติบโตได้ดีนะครับเนาะ ฟักเต้าฟักทอง อันนี้ก็ยังไม่ติดลูก แต่ก็ต้องรอดูว่าถ้าหนาวมามันจะติดไหม ติดแล้วก็ฝ่อไป ติดแล้วก็ฝ่อ นี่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 เริ่มโตแล้วครับเนี่ย นี่มะเต้า เริ่มโตละเนี่ย ที่แรกมันจะเป็นดอกน้อยๆแบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันก็จะมาเป็นแบบนี้ครับเริ่มใหญ่แล้ว จะได้กินมะเต้าแล้วเนาะ <laughs> ขออนุญาตกินแตงกวายังไม่หมด ฟักทอง ดูใบซะก่อนครับเนี่ย ไม่อยากจะโชว์เลย ก็มีความสุขแล้วครับเนาะสำหรับคน ปลูกพืชผัก ไว้ รับประทานเองนะครับเนาะ เพียงแค่เราขยัน เราก็จะได้ พืชผักผลไม้ ปลอดสารพิษไว้รับประทานกินเองแล้วนะครับเนาะ ดอกขจร ปลูกครั้งเดียวกินได้ตลอดชีวิตเนาะ ต้องทำค้างให้แข็งแรงสักหน่อยเนาะ แล้วก็ จะมีช่วงหน้าหนาวเขาจะไม่ค่อยออกดอก นอกนั้นฤดูร้อนฤดูฝนออกดอกดีมาก แต่ต้องรดน้ำเนาะ พืชทุกอย่างแหละครับต้องรดน้ำต้องการน้ำ แล้วก็ใส่ปุ๋ย หมักปุ๋ยคอกที่เราหมักเองแหละครับเนาะไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเคมีแล้วครับ ใส่แล้วก็ งามแป๊บเดียวแถมต้องเปลืองตังค์อีกต่างหาก ถ้า เรามี อ่า เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรไว้เราก็จะมีมูลสัตว์มาใส่ต้นไม้ของเราถ้าท่านใดไม่มีก็ แนะนำให้ซื้ออ่า ปุ๋ยหมัก หรือว่ามูลสัตว์ มาหมักเองจะดีกว่าพวกปุ๋ยเคมีนะครับเนาะเพราะว่าใส่แป๊บเดียวมันก็ไม่ค่อยงามปุ๋ยเคมีนะถ้าเป็นปุ๋ยพวกมูลสัตว์นี่มัน งามทนงามนานเนาะ นี่ครับ ดอกบานหมดแล้วกินไม่ทันก็ปล่อยเขาร่วงไป เดี๋ยวก็ออกมาใหม่ นี่ครับดอกเล็กๆเดี๋ยวก็ออกมาใหม่ออกมาเรื่อยๆ กิน ไม่รู้จักเบื่อเพราะว่ามันอร่อยเนาะ เอาไปทอดเอาไปผัด เอาไปแกงส้มก็ได้นะครับดอกอันนี้มัน กินได้สารพัด การร้องอ๋อ หนีจากกรุงเทพมาอยู่บ้านนอกแล้วมั้งกาเนี่ย <laughs> แตงไทย แตงไทย ยังไม่ติดลูกกำลังไอ้ งามใบ ใส่ปุ๋ยหมักเยอะไปหน่อย <laughs> ใส่ปุ๋ยหมักเยอะไปหน่อย ยังไม่ติดลูก งามมากครับเนี่ย มันจะเห็นลูกไหมน้อเนี่ย ใบมันเยอะจัง ถ้าอากาศเย็นๆสักหน่อยน่าจะติดลูกดีเนาะครับเนาะ ที่ผมปลูกมาถ้าอากาศมันเย็นๆสักหน่อยเนี่ยแตงไทยจะติดลูกดีเนาะ ครับข้าวโพด พาเดินอ้อมไปทางนู้นสักหน่อยเนี่ย ยอดเยอะ ยอดกำลังสวยเลยครับเนี่ย ต้องเดินระมัดระวังอย่าไปเหยียบ เดี๋ยวเขาก็จะแตกแขนงเล็กๆก็จะมาเป็นลูกอ๋อนี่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  นะครับเนี่ยเขาจะเป็นแขนงเล็กๆแบบนี้แล้วก็จะติดลูกนะครับเนี่ยเนี่ยเริ่มบานแล้ว อืมอีกไม่นานก็น่าจะได้กินนะครับเนาะเริ่มติดลูกละ อืม ยอด อย่าไปเหยียบยอด เดินระมัดระวังเล็กน้อย นี่ครับเนี่ยเขาจะมียอดเล็กๆแล้วก็จะจะออกลูกมาแบบนี้ลูกเล็กๆแล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อย ข้าวโพดนี่ก็ ไม่ค่อยงาม เพราะว่าตอนที่ปลูกมัน ไม่ค่อยได้รดน้ำนะครับนะ เริ่มติด ฝักติดไหมออกไหม เป็นพันธุ์แท้ สามารถ เก็บเมล็ดพันธุ์ปลูกในปีต่อๆไปได้เรื่อยๆนะครับเนาะ ก็ หามาปลูกซะเนาะ ปลูกครั้งเดียวมัน คุ้มนะครับเนาะเราไม่ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกอีก อันนี้เป็นแตงไทย อ้าว แตงไทยใช่แล้วพูดผิดครับนี่อันนี้เป็นแตงกวารุ่นที่สองปลูกลงดินนะครับเนี่ยก็ถือว่างาม เริ่มที่จะจับยอด ไต่ออกมาแล้วนะครับเนี่ย เขาเรียกหนวด ประมาณนั้นนะครับเนี่ย หนวดมันเริ่มโตขึ้นมาแล้วก็ยึดแบบนี้ อีกไม่นานเราก็จะได้กินแตงกวารุ่นสองอีกแล้ว อันนี้ก็ฟักทองรุ่นที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ปลูกไปเรื่อย เราว่างเราก็ปลูกเนาะ อันนี้ฟักทองเหมือนกันเนี่ย นี่ก็โตแล้ว เพิ่งจะติดดอกตัวผู้ออกมา ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ พามาชมสวนผักตามเช่นเคยอันนี้ก็ จะขุดเป็นหลุมไว้ ถ้าปลูกแบบเป็น เป็นร่องเป็นเนินแบบนั้นน่ะน้ำมันไม่ค่อยจะ ซึมลงไปนะครับรดแป๊บเดียวพืชผักก็เหี่ยวแล้วเพราะว่า หน้าหนาวนี้ฝนมันไม่ตกแล้วแล้วก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนอีกแล้วนะครับเนาะ ถ้าเราไม่ขุดเป็นหลุมแบบเนี้ย น้ำที่เราลดเนี่ยมันไม่ค่อย ชุ่มฉ่ำนะครับ ก็เห็น พี่ๆเขาปลูกเขาปลูกแบบ เป็นหลุมเป็นหลุมแบบนี้ก็เข้าท่าผมก็เอามาปรับ ประยุกต์ใช้ ว่ามันจะโอเคไหมนะครับเนี่ยอันนี้หยอดข้าวโพดไปแล้ว เมื่อวานนี้ไม่ได้ถ่ายให้ชม ประมาณหกหลุม เดี๋ยวขุดต่อไปอีกยาวๆนู่น <coughs> มะเขือเทศ ถ้าหนาวมานี่จะโตไวนะครับเนี่ยเริ่มพุ่งแล้ว เขือเทศสีดาครับนี่ รุ่นแรกกินไปเกือบหมด <laughs> แทบจะไม่มีเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูก <laughs> ยังดียังมีติดไว้นะครับเนี่ย เป็นเม็ดพันธุ์แท้เก็บเมล็ดพันธุ์ปลูกในปีต่อๆไปได้เรื่อยๆนะครับนี่ข้อดีก็คือมัน แข็งแรงแล้วก็ไม่ค่อยมีโรคนะครับนะถ้าเป็นพวกเมล็ด ที่เรามาปลูกมันไม่ค่อยแข็งแรงจากที่เราปลูกมา เขาผสมนู่นผสมนี่โอ้ย ไม่รู้จะผสมอะไรนักหนาเนาะ พันธุ์แท้ๆมีอยู่ดีแท้ๆก็ต้องเอาผสมหลอกเราขายไปเรื่อยเปื่อยเนาะ อาจจะได้พันธุ์ดีก็จริงครับแต่ว่ามัน เราต้องไปซื้อตลอดเวลาแล้วก็ แล้วแต่คนจะคิดเนาะ อันนี้ผมก็คิดว่ามัน ซื้ออะไรก็ได้ครับซื้อครั้งเดียวเอามาปลูกแล้วก็สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ ไว้ปลูกปีต่อๆไปเรื่อยนะ คนโบราณโบราณเขาก็ทำแบบนี้กันแหละครับเนาะ ประหยัดค่าเรื่องเมล็ดพันธุ์ไปได้เยอะนะครับอย่างข้าวโพดนี่ถ้าเราปลูกเป็นไร่นี่โอ้โห ใช้ กี่กิโลกรัมแล้วครับเนาะถุงนึงก็ อยู่ราวๆประมาณแปดถึงเก้าร้อยนะครับเนาะ โลสองโลนะประมาณนั้นแหละครับเนาะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับเนาะพามาชมสวนผัก ยามเช้าๆแดดแรงมากเลยก็อยากให้ทุกคน ปลูกผักไว้รับประทานกินเองนะครับเนาะเพียงแค่เราขยัน ลงมือปลูกสิ่งที่ได้ก็คือพืชผัก ปลอดภัยไร้สารพิษไว้ทานนั่นเองนะครับเนาะ หาเงินมาได้เยอะก็จริงนะครับเนาะค่าใช้จ่าย ที่จะต้องรักษา โรคต่างๆที่เรา อาจจะไม่คาดคิดที่มันจะมาเนาะ แต่ก็ต้อง เนาะ ทำไงได้ ถ้าเราไม่มีเวลาปลูกเราก็ต้องซื้อกินอยู่ดี ส่วนที่ท่านมีเวลาปลูกก็ ปลูกไปเถอะครับเนาะ พยายามลดสารเคมี ทางที่ดีอย่าไปใช้เลยนะครับเนาะ ถ้าบำรุงดินให้ดีสักอย่าง พืชผักเราก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับเนาะ ก็ปีหน้าจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ ปีนี้ก็ฝนไม่ตก ก็อยากจะให้ ทุกคนรักษาสุขภาพ กันด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณสิบกว่านาทีแล้ว ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเนาะ สวัสดีครับผม